อาจารย์ครับตอนนี้รัฐบาลของคุณอนุทินก็เป็นนายกอยู่นะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอนุทินกับคุณเนวินเขาก็ยังต้องอยู่ร่วมกันอยู่หรือเปล่าแล้วก็ยังต้องพึ่งพากันไหมหรือยังไงในอนาคตนะครับแล้วก็ยังมีคุณธรรมนัฐอกีกที่เข้ามามีเกี่ยวข้องกันด้วยนะอาจารย์อาจารย์ว่าเขารวมกันก็จะไปกันรอดไหมครับอาจารย์ลองวิคเคราะห์เรื่องนี้น่าน่าคิดนะครับ เพราะมีคนพูดมาโดยตลอดว่าคุณอนุทินต้องมีคุณเนวินคุณเนวินต้องมีคุณอนุทินแล้วสรุปแล้วเนี่ยมันยังจะต้องมีกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่าและลึกๆเนี่ยมีคนบอกว่าคุณเนวินเนี่ยเหมือนกับจะเป็นผู้จัดการรัฐบาลกำกับ บริหารจัดการทุกเรื่องเขาบอกว่าเผอเผอนายกก็อยู่ในการกํากับของคุณเนวินอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดกันมาพูดกันไปแต่เรื่องของคุณธรรมนัสอันนี้เพิ่งมาที่หลังเขาอาจจะไม่ได้เป็นบัดดี้กันแต่มากันเป็นเรื่องเฉพาะกิจของการเป็นรัฐบาลเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งหมดเหล่านี้ จะเป็นสมการการเมืองกันได้ตลอดไปไหมและจะอยู่กันร่วมกันเป็นรัฐบาลจนกระทั่งถึงรัฐบาลหน้าหรือเปล่าผมเริ่มจากคุณอนุทินกับคุณเนวินต้องยอมรับกันว่าคู่นี้เป็นบัดดี้กันลึกๆเนี่ยผมว่าคุณอนุทินมีของบางอย่าง ที่คุณเนวินไม่มีและคุณเนวินเนี่ยก็มีของบางอย่างที่คุณอนุทินไม่มีเมื่อเอามารวมกันแล้วจึงกลายเป็นว่าสองคนนั้นมีของแข็งที่จะไปด้วยกันได้เอาละ่ะเราก็มาดูกันว่าความจริงเนี่ย ผมเคยพูดมาหลายครั้งหลายหนแล้วว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มีบารมีมีความพร้อมในตัวในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถประสบการณ์ความสำเร็จในชีวิตประสบการณ์ทางการเมืองร้อยแปดพันประการเหล่านี้เราเรียกว่ามีความพร้อม เราสังเกตดูคนที่มีบารมีและมีความพร้อมเนี่ยเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ด้วยตัวเองเช่นพลเอกเปลมพลเอกประยุทธ์คุณชวนคุณอภิสิทธิ์คุณทักษิณคนเหล่านี้ก็ต้องถือว่าเขามีความพร้อมมีบารมีแม้จะไม่ได้ครบถ้วนเหมือนคนบางคน แต่ถือว่ามีความพร้อมในบางส่วนบางอย่างที่เป็นจุดแข็งของเขาที่เขาเรียกกันว่าเป็นดาวเลิกมีแสงในตัวของตัวเองแต่คนบางคนเนี่ยมันเป็นเพียงดาวเคราะห์เช่นคุณยิ่งรักคุณเศษฐาคุณสมชายหรือคุณอุ้งอิงล่าสุดเนี่ยคนเหล่านี้ไม่ได้มีแสงเหมือนดาวเลิกในตัว เป็นเพียงดาวเคราะห์ต้องอาศัยแสงของคุณทัานศินหรืออาศัยคนอื่นจึงทําให้มีแสงและเป็นนายกรัฐมนตรีได้คุณอนุทินก็ในทํานองเดียวกันเขาก็เป็นคนที่มีมนุษย์สัมพันธ์เป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีดีแต่เขาไม่ใช่ดาวเลิกเขาเป็นดาวเคราะห์ที่ต้องอาศัยแสงของคนอื่น ที่แล้วมาถ้าเราจะสังเกตบทบาททางการเมืองของเขาเนี่ยเขาเป็นเพียงพระรองยังไม่เคยเป็นพระเอกด้วยตัวของเขาเองและการเป็นหัวหน้าพักคภูมิใจไทยเขาก็ไม่ใช่ดาวเลิกในพักดาวเลิกในพักจริงๆคือคุณเนวินแต่คุณเนวินด้วยภาพลักษณ์อาจจะไม่เหมาะในการเป็นหัวหน้าพัก จึงต้องเอาคุณอนุทินมาว่าเป็นหัวหน้าพักเขาเป็นคนกลางๆงเป็นคนเรียบเรียบไม่มีศัตรูอะไรกับใครเท่าไหร่เหมือนคุณชวนต้องมีเสนนคุณอภิสิทธิ์ต้องมีคุณกุเทศพลเอกประยุทธ์ต้องมีพลเอกประวิทธิแปลว่าพลเอกประยุทธ์แม้ว่าจะมีบารมีมีความพร้อมแต่มันก็ต้องมี คนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยกำกับในเรื่องการเมืองบางเรื่องบางสิ่งแต่ภาพและบารมีของพลเอกประยุทธ์ได้คุณอนุทินถ้าจะว่าไปแล้วทำงานการเมืองก็งั้นงั้นแหละยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นที่เปรี้ยงเปร่าชนิดที่ว่าโดนใจพี่น้องประชาชนชนิดว่าเป็นดาวเด่นทั้งการพูดจาการปราศัยการทำงานเนื้องาน ผลงานที่เป็นชิดด้นเด่นๆของเขาเลยเนี่ยยังไม่มีแต่เขาอยู่ในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทยที่มีสอสอภายใต้กำกับของคุณเนวินทั้งคู่เอามาแพ็คแล้วก็ไปด้วยกันพูดกันตรงๆคุณอนุทินอยู่ใต้ปีกของคุณเนวินมาโดยตลอดรู้สึกอะไรไหม ผมว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเพราะต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าในสถานการณ์นั้นในสถานการณ์นี้ต้องพึ่งพาอาศัยและไปด้วยกันขาดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้แต่อย่าลืมนะครับวันนี้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้เป็นรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพักซุกอยู่ใต้ ปีกของใครก็พอได้แต่คนเวลาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันใหญ่มันมีบาร,รมีของตำแหน่งพอไปทำตัวซุกอยู่ใต้ปีกหรือให้คนอื่นกำกับตัวเองในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือล้วงลูกเข้าไปทุกเรื่องคุณคิดดูสิครับคุณอนุทินจะรู้สึกอย่างไร ใหม่ๆอาจจะพอได้พอทนได้พอรับได้แต่เฮ้ทำไมมึงมายุ่งกับกูทุกเรื่องวะทำไมต้องมากำกับกูทุกเรื่องวะกูเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกันถ้าเราจะสังเกตพลเอกประยุทธ์ใหม่ๆก็ยอมพลเอกประวิตรทุกอย่างไม่ถึงขนาดอยู่ใต้ปีกหรอ พลเอกประวิตยคุมทางด้านการเมืองคุมทางด้านพรรคพลังประชารัฐคุมทางด้านทุกสิ่งทุกอย่างให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแต่มันนานวันเข้านานวันเข้าไอ้นู่นก็สั่งไอ้นี่ก็ขอไอ้นั่นก็บอกไอ้นี่ก็มากำกับหมันชักมากไปหรือเปล่าท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าในที่สุด สองคนก็ต้องมีอันเป็นไปแล้วก็แยกทางกันเดินความรู้สึกทั้งลูกน้องบริษัทบริวารมันก็เริ่มแบ่งแยกแล้วก็แตกทับไม่แตกก็เหมือนแตกคุณอนุทินก็จะไปในทํานองนั้นก็ต้องมาคิดว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องให้คนอื่นมากำกับเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นนายกรัฐมนตรี ลูกน้องก็มีพรรคพวกก็มีไปไปมามาแต่ละฝักแต่ละฝ่ายมันก็จะแบ่งพกแบ่งเหล่าแบ่งพวกแบ่งลูกน้องในสมัยนี้ในระยะเวลาสี่เดือนแปดเดือนเนี่ยมันยังพอทนกันอยู่ได้แล้วถ้าเกิดในสมัยหน้าจริงๆคุณอารุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วยังมีคุณเนวินคอยกำกับอยู่อย่างนี้เชื่อผมเลยครับวันหนึ่งจะต้องแตก แล้วก็ต้องแยกจากกันคุณอนุทินก็จะถือว่าฉันเป็นนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินก็จะต้องถือว่าเฮ้ยมันเป็นเด็กปั้นฉันเหมือนที่คุณทักษิณเคยถือว่าเฮ้ยเนวินก็ดีอนุทินก็ดีธรรมนัดก็ดีมันเด็กปั้นฉันแต่เห็นไหมวันนี้เขาไม่ใช่วันนั้นและอนุทินวันนี้เขาไม่ใช่เด็กในคาถาของเนวินวันนั้นเพราะ วันนี้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีสิ่งที่ผมประเมินและวิเคราะห์ไว้ท่านผู้ชมลองตามดูนะครับมันมีบทเรียนทางการเมืองในลักษณะแบบนี้มาโดยตลอดแม้แต่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทยเราก็เห็นกันอยู่หลัดหลเชื่อหรือเกินกงล้อประวัติศาสตร์ทางการเมือง จะบทขยี้อนุทินกับเนวินต่อไปจะพูดถึงคุณธรรมนัตคุณธรรมนัตเนี่ยเข้ามาร่วมรัฐบาลกับคุณอนุทินในครั้งนี้จะเห็นได้เลยครับว่านายกอนุทินกับบทบาทหรือภาพลักษณ์ของคุณธรรมนัตเนี่ยมันไปคนละเรื่องคุณอนุทินอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาให้เกียรติคนอื่น เคารพคนอื่นไม่ว่าจะเป็นข้าราชก,การหรือใครก็าตามแต่คุณธรรมนัสเห็นไหมความที่เป็นคนใจถึงพึ่งได้เป็นคนจริงจังดุเด็ดเผ็ดมันดุเดือดเลือดพานโอ้โหกุ้งตามเปลี่ยงปลาง่ากล้าได้กล้าเสียจนกระทั่งมาเป็นพักกล้าร,รมนี่แหละคือ ลีลาบทบาทของคุณธรรมนัดอัดข้าราชการก็อัดกันต่อหน้าเวทีเดี๋ยวผมจะย้ายคุณเดี๋ยวผมจะเล่นงานคุณเดี๋ยวชีวิตคุณจะไม่มีเอาละจะพูดจริงหรือพูดเล่นหรือจะแสดงบทบาทอะไรยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าบทบาทอย่างนี้มันต่างกับคุณอนุทินแบบฟ้าไกลหิวคนละเรื่องเลย แต่อย่าลืมนะครับว่ามาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและมาเป็นรัฐบาลร่วมกันเมื่อคุณธรรมนัตเสียหรือข้าราชการไม่พออกพอใจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรัฐบาลหรือรัฐมนตรีมันกลางเหลือเกินวะเห็นเราเป็นอะไรวะเหยียบย่ำยังไงก็ได้จะย้ายอย่างนั้นจะล่ออย่างนี้ข้าราชการเขาจะรู้สึกยังไงเขาอาจจะต้องไประบายกับใครหรืออาจจะต้อง ไปพูดถึงหูนายกรัฐมนตรีมันก็จะกลายเป็นเรื่องเซากกรอนบอนทาลายรัฐบาลได้ซึ่งเกิดจากเนื้อในของฝ่ายข้าราชการประจัและในทํานองเดียวกันภาพลักษณ์แบบนี้มันไม่ใช่ภาพลักษณ์ของคุณอนุทินและคุณอนุทินไม่ได้เป็นแบบนี้ หังจากนั้นไม่มีพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เกรงใจดูสิพลเอกประวิตยยังแยกทับแยกวงกันอยู่กับพลเอกประยุทธ์ก็จะฟั่มพลเอกประยุทธ์เหมือนกันอยู่กับคุณทักษิณมาหล,ล,ลัดๆความคุณทักษิณเสียแล้วและถ้าเกิดคุณนนทินทำอะไรที่ขัดใจคุณธรรมนัตขึ้นมาคิดไหมละ่ะว่าคุณธรรมนัตอาจจะล่อซะก็ได้ เพราะเขาก็เคยล้อคนอื่นๆมาแล้วทั้งนั้นความที่คุณอนุทินเป็นนายกยังไม่มีบารมีอยู่ในตัวแบบปึกๆและยังไม่ได้มีความพร้อมในสัพพะกำลังในทุกๆด้านเหมือนคนอื่นๆแต่มีคนอย่างคุณเนวินมีคนอย่างคุณธรรมนัทอยู่ข้างๆและคนอย่างคุณเนวินเคยอยู่กับคนนู้นคนนี้ ก็ล้มคนนู้นคนนี้มาแล้วหลายหลายคุณธรรมนัทก็เคยอยู่กับคนน้นอยู่กับคนนี้และเคยอยู่กับคุณทักษิณมาหลัดหลัดก็ล้มคนเหล่านี้มาแล้วทั้งนั้นคนอย่างคุณอนุทินมีอะไรเท่าคุณทักษิณมีอะไรเท่าพลเอกประยุทธ์มีอะไรเท่ากับพลเอกประวิทย์ และมีอะไรเท่ากับคุณชวนเท่าคุณอาพิจิตรวันนี้เราจะเห็นว่าคุณอนุทินต้องอาศัยคุณเนวินคุณเนวินก็ต้องอาศัยคุณอนุทินและในทํานองเดียวกันคุณอนุทินคุณเนวินก็ต้องอาศัยคุณธรรมนัฐเพื่อเป็นเสียงให้มีพลังพอคุณธรรมนัฐเอง ก็ต้องอาศัยภาพของคอุณอนุทิน อะไรก็ได้ที่คุณอนุทินยอมคุณสองคนแต่ศักดิ์ศรีของความเป็นนายกรัฐมนตรีมีลูกน้องมีพรรคพวกมีตำแหน่งแห่งหลจะทำตัวเป็นลมใต้ปีคุณทั้งสองอีกต่อไปผมเชื่อว่าคนอย่างคุณอนุทินก็ต้องคิดและถ้าคุณทั้งสอง ยังทําตัวแบบชนิดที่มองว่าเขาเป็นลูกน้องเขาก็คงจะไม่ยอมคุณอีกต่อไปคุณก็จะเห็นได้ว่าการเมืองแต่ละยุคแต่ละสมัยแม้แต่พลเอกประยุทธ์ที่ผ่านไปหลัดหลัดนี่แหละพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตยในที่สุดก็ต้องแยกกันเดิมเชื่อหรือเกินว่าคุณอนุทินคุณเนวินคุณธรรมนัร ก็จะเป็นไปในทํานองเหมือนกงล้อประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกคอยดูผลทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนเรื่องนี้ก็รอเถอะครับว่าการเวลาจะพิสูจน์อนุทินเนวินธรรมนัตจะจบลงอย่างไร